ผู้ที่เกิดปีกุนตามนักษัตรจีน เป็นคนที่มีจิตใจดี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รักความสงบ ไม่ชอบความขัดแย้ง เป็นคนซื่อสัตย์จริงใจ และมักเป็นที่รักของคนรอบข้าง แม้ภายนอกจะดูนิ่ง เรียบง่าย แต่ภายในกลับมีความคิดลึกซึ้ง มองโลกในแง่ดี และพร้อมช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ ดวงชะตาของชาวปีกุนในช่วงนี้ ถือว่าเป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลบุญจากสิ่งที่เคยทำมา ทั้งดีและร้ายจะเริ่มเห็นผลชัดเจนมากขึ้น
ภาพรวมดวงชะตา ดวงของชาวปีกุนในระยะนี้ ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เรื่องที่เคยติดขัดจะเริ่มคลี่คลาย มีผู้ใหญ่หรือคนมีอำนาจคอยช่วยเหลือแบบไม่เปิดเผย แต่สิ่งที่ต้องระวังคือ ความใจดีเกินไปอาจทำให้ถูกเอาเปรียบ การเชื่อใจคนง่ายอาจนำปัญหามาให้ในภายหลัง หากรู้จักให้แบบมีขอบเขต ดวงจะยิ่งส่งเสริมมาก
การงาน คนทำงานประจำ มีเกณฑ์ได้รับมอบหมายงานสำคัญ ผู้ใหญ่เริ่มมองเห็นความสามารถ งานหนักแต่ผลตอบแทนคุ้มค่า ช่วงนี้อาจรู้สึกเหนื่อยใจ เพราะต้องรับผิดชอบหลายอย่าง แต่ขอให้รู้ว่ายิ่งอดทน ยิ่งปังในระยะยาว คนทำธุรกิจ ค้าขาย ธุรกิจมีแนวโน้มเติบโตช้า แต่มั่นคง ลูกค้าเก่าจะกลับมา ลูกค้าใหม่จะมาจากการบอกต่อ เหมาะกับธุรกิจอาหาร ความงาม งานบริการ งานออนไลน์ การงาน คนทำงานประจำ มีเกณฑ์ได้รับมอบหมายงานสำคัญ ผู้ใหญ่เริ่มมองเห็นความสามารถ งานหนักแต่ผลตอบแทนคุ้มค่า ช่วงนี้อาจรู้สึกเหนื่อยใจ เพราะต้องรับผิดชอบหลายอย่าง แต่ขอให้รู้ว่ายิ่งอดทน ยิ่งปังในระยะยาว คนทำธุรกิจ ค้าขาย ธุรกิจมีแนวโน้มเติบโตช้า แต่มั่นคง ลูกค้าเก่าจะกลับมา ลูกค้าใหม่จะมาจากการบอกต่อ เหมาะกับธุรกิจอาหาร ความงาม งานบริการ งานออนไลน์
การเงิน ดวงการเงินของปีกุนถือว่า ดีแบบค่อยเป็นค่อยไป มีรายได้เข้ามาสม่ำเสมอ มีโชคจากงาน จากคำพูด และจากความเมตตา มีเกณฑ์ได้เงินคืน หรือเงินที่เคยคิดว่าสูญไปแล้ว ความรัก คนโสด มีเกณฑ์พบคนถูกใจจากที่ทำงาน หรือคนรู้จักแนะนำ ความสัมพันธ์เริ่มจากความสบายใจไม่หวือหวา ระวังรักซ้อน หรือคนที่ยังไม่ชัดเจนกับอดีต
คนมีคู่ ความรักมั่นคง แต่ต้องระวังความเงียบ ต่างคนต่างเก็บทำให้เข้าใจกันผิด ควรพูดคุย เปิดใจ และให้เวลากันมากขึ้น ช่วงนี้หากผ่านปัญหาไปได้ ความสัมพันธ์จะยิ่งแน่นแฟ้น
สุขภาพ ระวังระบบย่อยอาหาร ลำไส้ กระเพาะ ความเครียดสะสมทำให้นอนไม่หลับ ปวดหลัง ปวดเอวจากการทำงานหนัก
แนะนำ นอนให้พอ ดื่มน้ำมากขึ้น ลดของมันของหวาน
โชคลาภ มีโชคเล็กๆ จากผู้ใหญ่หรือคนอายุมากกว่า โชคมาจากการเดินทาง การทำบุญ และการช่วยเหลือผู้อื่น เลขเด่นมักเกี่ยวกับวันเกิด บ้านเลขที่ หรือเลขที่เห็นซ้ำบ่อยๆ โชคจะมาแบบไม่คาดคิด
เคล็ดลับเสริมดวงปีกุน ทำบุญเกี่ยวกับอาหาร โรงทาน หรือเลี้ยงสัตว์ สวดมนต์บทเมตตาใหญ่ก่อนนอน ใช้สีมงคล สีขาว สีชมพู สีทอง พกของเสริมดวงเช่น หินโรสควอตซ์หรือหยก บทสรุป ดวงของผู้ที่เกิดปีกุน เป็นดวงของคนดีที่ฟ้าค่อยๆ เปิดทางให้ แม้ชีวิตจะไม่ได้ง่าย แต่ทุกอย่างจะคุ้มค่าในที่สุด ขอเพียงเชื่อมั่นในตัวเอง อย่าใจดีจนลืมดูแลหัวใจตัวเอง ความสำเร็จและความสุขกำลังรออยู่ข้างหน้า